ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนาะ เราจะมาตัดขาเห็ดดำนะคะ ก็คือเห็ดซุปปิลอวาเวรอ <laughs> ดูบีพยายามที่จะหมุนมาให้ทุกคนดู นี่นะคะ ไอ้ที่บีไปเก็บมาเนาะนี่นะคะ เดี๋ยว ดอกเขาบีขออภัยใน สีด้วยอาจจะแบบว่าเออแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะว่าไฟบ้านนะทุกคนมันจะเป็นสีออกสีเหลืองๆหน่อยอ่ะเออก็จะ ประมาณนี้นะคะ ดูขา ทุกคนดูขาเห็ดมีความแบบน่ากินมาก อันนี้ขาใหญ่ อันเนี้ยเป็น ขาที่บีชอบเก็บนะคะ ส่วนขาเล็กๆอ่ะบีตัดแล้วทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ จื้อมาเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเครื่องอบนะคะ เครื่องอบ บีจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรทุกคนก็คือซื้อตามในช็อปฟินแลนด์ทั่วไปนะคะ ที่เขาขายพวกว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรเครื่องใช้ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เครื่องอบนะคะ อันเนี้ยเมื่อกี้บีนั่งดู <laughs> นั่งดูหนังไปเนาะก็ตัดได้สามชั้นแล้วนะคะนี่ เห็นไหมสองชั้นสามชั้นนี่ ประมาณนี้เลย ก็ตอนนี้นะคะก็เหลือเท่าที่เห็นที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ ก็คือไอ้ตัวนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ นี่ สวยมาก สวยสุดๆ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดขาเห็ดกันดีกว่า แล้วก็อันนี้เนาะเป็น ชั้นสุดท้ายนะคะที่บีจะใส่เนาะ ก็เดี๋ยวจะใส่อันนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาออกไปนะคะว่า อบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นี่ส่วนมากที่บีเก็บมาเนี่ยไอ้เล็กๆอ่ะเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือว่าตัดหมดแล้วอืมส่วนมากถ้าเก็บมาอย่างนี้ก็จะเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่ายากอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนส่วนมากก็จะสี่ห้าดอกนะคะ แล้วก็ตัด ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ปัดปัดออกแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่อย่างที่บีเคยบอกไปว่าดอกใหญ่อ่ะเนาะอันนี้ไม่ใช่ มันมีแอบมีตัวทากแบบอันนี้เป็นทากเล็กทุกคนคือแบบจิ๋วมาก จิ๋วมากแล้วก็บีก็จะ ไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ มีดผ่าแบบนี้นะคะ ก็คือแบบ จะฉีกไปเลยเนี่ยค่ะจะฉีกแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย จะฉีกไปเลย กล้องมันอาจจะไม่โฟกัสเพราะว่ารู้สึกแสงมันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ <laughs> มีขออภัยด้วยนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาอีกสิบห้านาทีสี่ทุ่ม <laughs> บีนั่งตัดตั้งแต่สองทุ่มอะทุกคนก็คือแบบนั่งดูทีวีไปด้วย นั่งดูอ่า iPad ไปด้วยนะ ดูหนังไปด้วยนะคะ ก็ตัดไปนั่งดูไป กินอะไรไปเงี้ยมันก็เพลินดีฮะเนี่ย มันก็มันดีนี่นะคะ มันมันไม่ได้ยากเลยทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะสะอาด เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยเห็นไหม นี่ คือตัดง่ายมากแล้วก็เอาทิ้งลงในเนี้ยเนี่ยทิ้งลงในเนี้ยที่ให้ดูไปอ้าวทำไมคันจมูกอืม ก็ช่วงนี้นะคะเห็ดดำเนี่ยจะออกแบบ รัวๆเลยทุกคนคืออย่างที่บีบอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นว่า มันยังจะออกถึงหิมะตกหิมะตกก็ยังจะออกอยู่นะคะ นี่ก็ปัดดอกอันนี้คือดอกใหญ่นี่ดอกใหญ่แบบนี้เห็นไหมเป็นรูบีก็จะลองฉีกดูเพราะว่าถ้าเป็นรูใหญ่แบบเนี้ยทากจะเข้าอืมทากจะเข้าไปกิน นี่นะเห็นไหมก็สะอาดดี ก็สะอาด เอาแมงวันเนี่ย แต่คือถ้าแบบว่าเกือบจะใหญ่ แบบเนี้ยก็จะไม่ผ่าเพราะว่าถ้าเราแบบอ พอมันแห้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะแบบเหลือนิดเดียวทุกคนเท่าเข็มอะ เล็กมากเล็กมากนี่นะนี่ก็จะตัด นี่จะจับขึ้นมาแบบสี่ห้าหกดอกนี้ก็ นี่ค่ะ นี่ มันก็จะไปเร็ว นี่ประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่ก็สะอาด เพราะว่าไอ้ตรงที่เราเก็บตรงมอสอะมันจะสะอาดทุกคน ฝุ่นอ่าฝุ่นไม่ค่อยเยอะขยะไม่ค่อยเยอะ ไอ้แบบนี้ก็ตัดตัดเพลินค่ะตัดเพลินแล้วก็ ไม่มีหนอนไม่มีหนอนด้วยมันก็เลยแบบว่าเพลินยิ่งตัดยิ่งเพลิน นี่เนาะ อย่างที่บอกไปเห็ดดำเอามาทำอร่อยอะไรอร่อยเออก็ ก็อ๋อบีว่าจะหัดทำไอ้นี่ซะหน่อยหัดทำแหนมเออ <laughs> ปีที่แล้วไม่สำเร็จทุกคนทำแหนมไม่เป็น <laughs> มันเน่าอ่ะมันเน่า บี เอาจริงๆแล้วทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่คือแบบใจรักไงใจรักคืออยากจะลองอยากจะอะไรเงี้ยแต่คือแบบทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พี่ปาทำอร่อยทำเก่งแล้วก็ทำอร่อยคือในสูตรของแบบสูตรตัวเองอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละบีก็จะทำอะไรอ่ะก็ทำราดหน้า <laughs> ราดหน้าง่ายสุดบางคนบอกโอ้โหราดหน้ายากง่ายมากค่ะยากง่ายมากราดหน้าบีทำได้ ทุกคนต้องทำได้เพราะว่าง่ายมาก เดี๋ยวคือแบบว่าเดี๋ยวจะลองชิมเห็ดตัวนี้ดูว่ามันจะปวดท้องหรือเปล่า ลองสรุป เห็ดที่บีกินไม่ได้ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน ลองแล้วค่ะวันแรกไม่เป็นไรเออบีดีใจเลยสองวันแรกไม่เป็นไรที่ไหนได้มันเริ่มที่จะแบบว่า ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารอืม เกิดมาเรื่อยๆเกิดมาเรื่อยๆวันที่สามที่สี่ปวดค่ะปวดแบบโอ้โหไม่ไม่ไหวจริงๆปวดแบบไม่ไหวจริงๆก็บอกตัวเองบอกว่าโอเคถ้างั้นก็พอละ คือให้อยากแค่ไหนก็ก็ไม่กินแล้วเพราะว่าปวดทีก็จะตายอืม ก็มีคนมา ติดตามเนาะแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ซื้อน้ำยาเอ้ยซื้อยาทาน้ำขาวเออยาทาน้ำขาวบีมีค่ะมันมันไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ได้ช่วยอะไรเนาะอืม ที่บีปวดท้องเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงปวดนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็แบบเออเห็นแบบ บีบ่นว่าปวดท้องแล้วก็กินเห็ดไม่ได้แล้วก็มีคนถามว่า เก็บเห็ดไปทำไมเยอะแล้วไม่อ่ำ แล้วไม่ทำกินเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยบางคนก็กลัวเอาไปทิ้งด้วยไม่มีค่ะไม่ไม่มีเลยที่บีบอกว่าคนรักเห็ดเก็บเห็ดจะเอาเห็ดไปทิ้งด้วยนั่นไม่ค่ะก็เนี่ยค่ะจะเอามาอบทั้งหมดเลยเนาะก็เหมือนกับคลิปนู้นที่ให้ดูไปก็คือบี อบค่ะผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานเห็ดอะไรเงี้ยคืออบอบหมดเห็ด เห็ดปลวกฝรั่งนี่ก็อบเออนั่นแหละก็ บีอะปวดท้องมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วทุกคน ก่อนที่จะเริ่มทำคลิปด้วยซ้ำ บีทำคลิปมาจะสี่ปีแล้วเนาะอืมสี่ปีแล้วเนี่ยแหละ ก็ ตอนนั้นเราไม่รู้แล้วเราไม่ได้ไปคือไปหาหมอแต่คือเขาก็บอกว่าเออแบบเนี่ยมันไม่ค่อยย่อยนะเธอต้องบอกว่าเดินหลังกินข้าวนะนู่นนี่นั่นอะไรไปเงี้ยกดจะได้แบบว่าไม่ไหลย้อยไหลย้อนไหลย้อยอะไรประมาณนี้เออนะก็เออเราก็ทำตามหมอบอกเอ้ยมันก็ยังปวดอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเออเราควรจะกินอะไรได้ไม่กินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ใช่ไหมอืม ก็ เออมันก็ปวดมาเรื่อยๆปวดมาเรื่อยๆเพิ่งจะมาเมื่อประมาณ สองสาม ปีนะคะที่แบบว่าไปตรวจอย่างจริงจังจริงจังมากๆ เจาะเลือดไปตรวจโหตรวจ ภายในคือตรวจทุกอย่างตรวจทุกอย่างจริงทุกคน เอ็กซเรย์อุดอ่าอัลตราซาวด์นู่นนี่นั่นคือทำทุกอย่างว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมสวนก็แล้วอะไรก็แล้ว เออ หมอก็เลยว่าไม่มีอะไรผิดปกติหมอเขากลัวบีเป็นมะเร็งในลำไส้ไงทุกคนเออนั่นแหละ ก็มันอันตรายเนาะอาจจะถึงชีวิตได้นั่นแหละเขาก็ให้ไป ตรวจมะเร็งลำไส้ก็แบบสวนนะคะก็แหย่ท่อเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะก็ทำอุ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทำบ่อยทำบ่อยมากเลยคือแบบว่าชินเลยไปนี่แบบไปทีไปหาหมอทีนี่แบบเออชินเลย แล้วก็สรุปก็ไม่เป็นไรลำไส้สะอาดมากแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่หมอบอกบีบอกว่าบีเป็นคนที่มีลำไส้ยาวกว่าคนอื่น นิดนึง แต่คำว่านิดนึงน่ะพอมันยาวกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้การลำเลียงอาหารกว่าจะไปออก กว่าจะออกมาเป็นอุจจาระ แล้วช่องที่มันช่องที่ปกติลำไส้เราอ่ะมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเป็นลำไส้ลงไปแล้วของของปกติเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะมีรูรูดใช่ไหมหรืออะไรแบบเออก่อนที่แบบว่าของเสียจะออกแต่ของเบียร์มันเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆทุกคนเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลมจะออกหรือว่าของเสียจะออกเนี่ยยากมากทุกคนเออลมจะออกแต่ละทีนี่แบบว่าคือมันไม่ออกอะทุกคนปกติเหมือนเด็กอะที่แบบเขาไม่เลอที่แบบลมไม่ออกอะไรเงี้ยเออเด็กเป็นยังไงนั่นนะคะเหมือนกันเลยทุกคนจะตายอืม ก็ อ่าไปหาหมอเออก็ตรวจนั่นแหละหมอเขาเลยว่านั่นแหละบีมีลำไส้ที่ยาวกว่าคนปกตินิดนึง <laughs> นั่นแหละแต่ว่าเขาก็ไม่แนะนำให้ผ่า เพราะว่า ถ้าเราปวดหนัก มันอาจจะไหลเลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าโชคดีปวดหนักแล้วไม่ไหลก็มีเพราะเพื่อนที่ทำงานบีคนหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นเหมือนกันเขาก็ไปผ่าตัดอืมก็ หายนะคะนั่นแหละแต่ว่าของบีเนี่ยหมอบอกว่าถ้าจะไปผ่าตัดนะคือเรายังไม่รู้อ่าจริงๆว่า อ่า บีอ่ะ คือคืออ่า จากสาเหตุอะไรเออจากสาเหตุอะไรที่จะไปผ่าอะไรเงี้ยแต่เพื่อนเขาบอกว่า ไปผ่าเพราะว่าเขาเนี่ยค่ะท้องลำไส้อะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ปกติเขาจะเป็นอีกเคสหนึ่งอะทุกคนซึ่งมันใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันเออนั่นแหละ ก็เออพอดีอ่าพอจบเรื่องนี้แหละเรื่องตรวจนู่นนี่นั่นเออเสร็จสับเรียบร้อยก็หมอก็เออเออถ้างั้นนะเดี๋ยวจะไปส่งอ่าไปตรวจที่พวกแบบว่าเกลียเกียก็บอกว่าเออแพ้แป้งไหม แพ้นู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยเออไปตรวจไปเจาะเลือดตรวจก็ไม่แพ้ทุกคนไม่แพ้ไม่ไม่อะไรเลยเออ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะทำอะไรยังไงดีแล้วคราวนี้บีก็เลยไปหาพยาบาลพยาบาลก็บอกว่าเออเธอมันเป็นไปได้ไหม ที่ เธอจะเป็นแบบว่า คนที่กินมันไม่ได้เชิงว่าแพ้ทุกคนคนที่กินอะไรแล้ว ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารคือคนฟินก็เป็นเยอะทุกคนอืม คนฟินก็เป็นเยอะ แล้วแล้วมันทำให้เกิดแบบว่า ทำให้เกิดลมกินอาหารอะไรที่เขาห้ามกินแล้วมันทำให้เกิดลมเอออย่างเช่นว่าขนมปังดำบีก็กินไม่ได้แอปเปิลบีก็กินไม่ได้ลูกเกดบีก็กินไม่ได้ทุกคนเออแล้วก็ลูกอะโวคาโดก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี บี บีกินอะโวคาโดเกือบทุกเช้าเลยทุกคนบีปวดท้องคือต่อเนื่องแบบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยซึ่งบีไม่รู้ว่าอะโวคาโดก็กินไม่ได้เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ติ๊กก็จะซื้ออะไรที่แบบว่าทดแทนที่แบบว่าปกติบีชอบกินอะโวคาโดมากเนาะพี่ติ๊กก็เลยซื้ออ่า อะไรนะอ่า กีวีเออกีวีมาให้กินแทนทุกวันนี้ก็กินกีวีค่ะบีก็กินแตงโมไม่ได้ คือหลายอย่างมากหอมหัวใหญ่แต่ว่าชาลอตกินได้หอมหัวใหญ่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีหลายอย่างมากที่แบบว่าคือคือคือห้ามกินนะแล้วก็อะไรที่พวกกลูเตนในตนอะไรเงี้ยคือบีก็กินไม่ได้เออบีบีพวกขนมปังที่มันทำจากแป้งสาลีเออใช่บีก็กินไม่ได้ทุกคนบีต้องบอกว่า ไม่ไม่ใช่แป้งสาลีเออแป้งมันแป้งสำปะหลังอะไรเงี้ยกินได้ เออนั่นแหละมันมีข้อห้ามมันมีอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวบีเอามาให้ดูดีกว่าแล้วก็เออเดี๋ยวเออพูดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ลองเข้าไป search ดูนะคะในในที่เมืองไทยที่ Google น่ะมันก็จะมีให้เขียนว่า Food Map Food Map นะคะคืออะไร Food Map คืออะไรมันก็จะขึ้นมาเลยทุกคนว่า Food Map คือแบบว่า สิ่งที่กินได้สิ่งที่กินไม่ได้และสิ่งที่ทำให้เกิดลมในกระเพาะอาหารแล้วจะทำให้ปวดท้องเออแล้วก็อันนี้คือ ฝั่งนี้ ที่เครื่องหมายถูก เห็นนะคะฝั่งนี้เครื่องหมายถูกฝั่งนี้เครื่องหมายผิดฝั่งนี้เครื่องหมายถูกก็คือสิ่งที่เขาแนะนำให้กินอันนี้คือห้ามกินนะคะ สิ่งที่สิ่งที่กินได้ก็จะมี
ข้าว riisi kaura ก็คือว่าไม่ไม่ไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลีนะคะแล้วก็ peruna ก็คือมันฝรั่งอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็จะมีพวก tattari พวกแป้งอะไรอะไรเงี้ยแต่คือไม่ใช่แป้งสาลีเออแล้วก็จะมีถ้าเป็น ผลไม้พวกผักผลไม้ก็จะเป็นแบบว่า kurkku ก็คือแตงกวา มะเขือเทศแล้วก็พวกสลัดสีเขียวปาปริก้าก็กินได้แล้วก็แครอทกินได้ kesäkurpitsa อะไรนะ ซุกินี่ทุกคนเออฟักพวกฟักทองพวกฟักอะไรเงี้ยก็กินได้แล้วก็ munakoisto มะเขือมะเขือยาว ที่ที่สีม่วงอะทุกคนเออมะเขือยาวแล้วก็ kesäkurpitsa ก็คือ เอาภาษาไทยไปหมดเลยจ้าแล้วก็ vihreä pavut ก็คือว่าถั่วถั่ว ถั่วเขียวนะคะเออกินได้แล้วก็ พวก sitruunahedelmä พวกแบบว่ากล้วยกินได้ กล้วยกินได้กีวีกินได้กล้วยเนี่ยต้องเป็นแบบว่า ห้ามสุกอะทุกคนกล้วยแบบหามหาม ดิบถึงหามหามแต่ถ้าเป็นสุกขึ้นแบบว่าเป็นจุดสีดำกินไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำน้ำตาลมันเยอะน้ำตาลน้ำตาลอ่ะมันทำให้มีผลต่อท้องอืมมันมันมันทำให้เกิดแบบว่าเออปวดท้อง แล้วก็ พวก น้ำผึ้ง กินได้แล้วก็พวกแคนตาลูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืมนั่นแหละก็กินได้แล้วก็พวก ผลไม้ก็จะมีผลไม้ที่เก็บตามเป็นพุ่มๆอะไรทุกคนทุกอย่างกินได้หมดเลยยกเว้น mustaherukka ก็คืออ่า black currant นะทุกคนอันนั้นนะกินไม่ได้ red currant กินได้แต่เป็น black กินไม่ได้คิดดูค่ะคือแบบขนาดไหนเออมันก็จะมีว่าพวกถั่วนู่นนี่นั่นกินไม่กินได้ถั่วทุกอย่างกินได้หมดเลยยกเว้นถั่ว ถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์เออเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็กินไม่ได้ทุกคนเออคิดดู เออใช่ใช่ถั่วทุกอย่างกินได้ยกเว้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์กินไม่ได้นะคะนั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างก็จะจะเป็นแบบว่า ปลาก็กินได้เนื้อก็กินได้ไข่กินได้ äyriäiset ก็คือแบบว่าอาหารทะเลทุกอย่างก็คือกินได้เอ่อ tofu อืม เต้าหู้เต้าหู้กินได้นะคะประมาณนี้อะไรที่กินไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวช่วงนี้พี่จะขอว่าทำไปเร็วๆหน่อยนะอืมอะไรที่กินไม่ได้รุยส์ก็คือขนมปังดำนะคะเวนะก็คือในละแป้งสาลีแล้วก็จะมีพวก หอมหัวใหญ่ นะคะแล้วก็พวก กะหล่ำหรืออะไรอะที่มันเป็นหัวหัวทุกคนเอออันเนี้ยโอ้ยสับสนมาตลอดในชีวิตอะ ที่มันเป็นหัวหัวที่เราไปทำปอเปี๊ยะที่มันแข็งๆอะทุกคนสีขาวอะ เออนั่นแหละไม่ไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดอก ผักกาดกะหล่ำนะเอออันนี้คือสับสนในชีวิตมากโอ้ยสี่สิบแล้วโอ้ยอันนี้คือไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ปาร์ซาก็คือมันฝรั่งเออหน่อไม้ฝรั่งกินไม่ได้นะคะพวกอาร์ติโชกก็กินไม่ได้ทุกคนเออ แอปเปิล แอปเปิล ลูโม พลัมก็กินไม่ได้ลูกพรุนนะทุกคนเออลูกพรุนนะจริงๆก็กินไม่ได้นะที่บีไปเก็บนะบีกินไม่ได้นะที่บ้านพักร้อนตัวเองอ่ะเขาก็ห้ามกินนะคะแล้วก็แป้รุนะก็คือลูกแพรนะคะก็กินไม่ได้ Kirsikka ก็คือ เชอร์รี่กินไม่ได้ทุกคน Vesimeloni ก็คือแตงโมก็กินไม่ได้ Herneet พวกถั่ว ถั่วอะไรแบบ ถั่ว ถั่วหวานอ่ะเออถั่วหวานอะไรอย่างงี้ก็กินไม่ได้พวกถั่วอะไรอย่างงี้กินไม่ได้แล้วก็ sienet ก็คือนะคะ เห็ด แต่เขาไม่ได้บอกว่าเห็ดตัวไหนกินได้เห็ดตัวไหนกินไม่ได้แต่คือเขาโดยรวมว่าเป็นเห็ดเพราะเห็ดทำให้เกิดลมในกระเพาะอาหารเออแล้วก็ฮุนายะฮุนายะในที่นี้หมายถึงว่าเป็นกระปุกอะค่ะที่เราจะมาชงกับพวกแบบใส่ ชาอะไรเงี้ยอันนั้นกินไม่ได้ทุกคนเออพวกเอ่อ coffee ทั้งหลายแหล่ก็คือกินไม่ได้นะคะแล้วก็ แอลกอฮอล์ถ้าจะดื่มพวกไวน์พวกอะไรเงี้ยเกินสองแก้วไม่ได้นะคะพวก ขนมหวานเออพวกขนมหวานมาเกเสร็จ
เออคือแบบหลายอย่างมากที่บอกว่ากินไม่ได้บีก็เลยรู้สึกแบบ โอ้ตายแล้วชีวิตชีวิตนี้กินอะไรกินอะไรได้บ้างเงี้ยเวลาพี่ติ๊กซื้ออาหารให้บีไปทำงานตอนเช้าเนาะอุ้ยขออภัยค่ะซื้ออาหารไปให้เจ้าเราต้องเอาอาหารตัวเองเนาะไป กินที่ทำงานด้วยเออ พี่ติ๊กก็ไปไปช็อปอะไรเงี้ยเวลาซื้อสลัดให้บีเงี้ยก็ต้องเลือกสลัดที่มันเป็นแบบว่า เป็น เป็นสำเร็จรูปอะสลัดมีไข่มีนู่นมีนั่นเงี้ยพี่พี่ติ๊กก็จะเลือกสลัดที่ไม่มีเขาใส่หอมหัวใหญ่อะไรเงี้ยทุกคนเออนั่นแหละคือต้องต้องเลือกจริงแต่คือพวกโยเกิร์ตพวกอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์นมอะไรเงี้ยคือกินได้หมดเลยอืมบีค่อนข้างที่จะลำบากในการใช้ชีวิตเนี่ยไปถ้าสมมติว่า ไปกินบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าเอออะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ตอนเนี้ยนะคะคือมันมันสำคัญถึงชีวิตบีนั่นแหละ มันก็เลยสืบเนื่องมาจากเนี่ยค่ะมีคนขอคลิป เกี่ยวกับเออเก็บเห็ดไปแล้วก็ขอให้ทำเมนูให้ดูหน่อยบีทำเมนูได้แต่ว่าไม่มีคนกินนะทุกคนเออเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าบีขออภัยด้วยที่ว่าไม่ไม่ได้ทำเมนูเพราะฉะนั้นแล้วเห็ดที่บีเก็บมาทั้งหมดเนี่ยเข้าตู้อบหมดเลยไม่ได้เก็บเข้าช่องฟิตนะคะปีนี้อืมจริงๆแล้วมันก็มีเห็ดของปีที่แล้วเห็ดผึ้งหวานที่บีเข้าช่องฟิตก็คือต้องทยอยเอาออกละไปแจก หมอที่ทำงานนะคะนั่นแหละมันมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน <laughs> นั่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตัดเห็ดใกล้ๆแบบเร็วๆดีกว่าเรื่องของบีก็จะประมาณนี้นะคะก็หาย สงสัยกันเนาะเออในข้อที่บอกว่าเออบีเก็บเห็ดไปไหนทั้งหมดแล้วก็ทำไมไม่ไม่ไม่กินเห็ดอะไรเงี้ยเออทำไมไม่ทำเมนูเกี่ยวกับเห็ดให้ดูอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะมันคือเหตุผลถ้าสมมติว่าบีกินนั่นมันหมายถึงชีวิตบีบีก็รักชีวิตตัวเองเนาะก็เลยบอกว่าขอขอขอไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันลำบากจริงๆปวดท้องมาทีคือแบบว่าปวดมาทีไม่ใช่ปวดวันเดียวนะทุกคน ปวดทีเป็นอาทิตย์นะคะสี่ห้าวันบีแบบคางเหลืองเลยหายใจไม่ออกอะทุกคนเออคิดดู เออรถฉุกเฉินมารับที่บ้านนะคะคิดดูเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องไปหาหมอคือแบบบอกพี่ติ๊กเออให้ฉันตายเถอะฉันไม่ไหวแล้วบีหายใจไม่ออกถึงแบบบีเหนื่อยเกือบช็อกอะทุกคนเออ <laughs> สุดยอดมากโอ้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ทุกคนนี่ค่ะสี่ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือหนึ่งตะกร้านะคะแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยบีค่อยจะเอาไปทิ้งที่ป่า ในวันที่จะได้ไปเก็บอีกทีแล้วก็นี่ค่ะป่ะเดี๋ยวเราออกไปตากกันเลยเอ้ยไปอบ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวมองไม่เห็นหรอกหรือเปล่า เดี๋ยวดู อุ้ย อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ขออภัย เมื่อกี้บีเปิดแฟลชแล้วมันไม่ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝา ฝาของเขาแล้วก็ปิดไป เอานี่ออก นี่นะคะนี่ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบว่าปุ่มตัวเลขเห็นไหม ศูนย์ถึงสิบสาม บีก็จะหมุน นี่นะ หมุนไปที่สิบสามเลย นะคะ เนี่ยเขาก็จะทำงานของเขาไป เออสิบสองนะคะ เขาก็จะทำงานถึงของเขาไป ก็สิบสามชั่วโมงอะค่ะ <laughs> ต่อสีอันเนี้ย ต่อสีถาด โอเค โอเค ทุกวัน คลิปนี้ ทุกวัน โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้า เดี๋ยวบีไปนอนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บีขอบคุณเช่นเดิมนะคะ ที่ติดตามเสมอมานะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย